เสียงอ่านธรรมะคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากพระไตรปิฎก เสนอพระสูตรเรื่อง อักขณสูตร ว่าด้วยเรื่อง ในสมัยและมิใช่สมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนไม่ได้สดับ ย่อมกล่าวว่า โลกได้ขณะจึงทำกิจ โลกได้ขณะจึงทำกิจ แต่เขาไม่รู้ขณะ หรือไม่ใช่ขณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การไม่ใช่ขณะไม่ใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์8 ประการนี้8 ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมอันพระผู้มีพระภาค ย่อมทรงแสดง นำความสุขมาให้เป็นไปเพื่อปรินิพพานให้ถึงการตรัสรู้ อันพระสุคตเจ้าประกาศแล้วแต่บุคคลนี้กำเนิดในนรกเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้มิใช่ขณะ นี้มิใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่หนึ่ง อีกประการหนึ่ง ตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมอันพระผู้มีพระภาค ย่อมทรงแสดงนำความสงบมาให้เป็นไปเพื่อปรินิพพานให้ถึงการตรัสรู้ อันพระสุคตเจ้าประกาศแล้ว แต่บุคคลนี้ กำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้ไม่ใช่ขณะ นี้ไม่ใช่สมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่สอง อีกประการหนึ่ง ตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมอันพระผู้มีพระภาค ย่อมทรงแสดง นำความสงบมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพาน ให้ถึงการตรัสรู้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าประกาศแล้ว แต่บุคคลนี้เกิดเป็นเปรตวิสัยเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้ไม่ใช่ขณะ นี้ไม่ใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่สาม อีกประการหนึ่ง ตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมอันพระผู้มีพระภาค ย่อมทรงแสดง นำความสงบมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพาน ให้ถึงการตรัสรู้ อันพระสุคตเจ้าประกาศแล้ว แต่บุคคลนี้เข้าถึงเทพนิกาย ผู้มีอายุยืนชั้นใดชั้นหนึ่งเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้ไม่ใช่ขณะ นี้ไม่ใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่สี่ อีกประการหนึ่ง ตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมอันพระผู้มีพระภาค ย่อมทรงแสดง นำความสงบมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพาน ให้ถึงการตรัสรู้ อันพระสุคตเจ้าประกาศแล้ว แต่บุคคลนี้กลับมาเกิดในปัจจันตชนบท และอยู่ในพวกป่าเถื่อน ไม่รู้จักดี รู้จักชอบ อันเป็นสถานที่ไม่มีภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาไปมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้มิใช่ขณะ นี้มิใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่ห้า อีกประการหนึ่ง ตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมอันพระผู้มีพระภาค ย่อมทรงแสดง นำความสงบมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพาน ให้ถึงการตรัสรู้ อันพระสุคตเจ้าประกาศแล้ว แต่บุคคลนี้กลับมาเกิดในมัชฌิมชนบท แต่เขาเป็นคนเห็นผิด มีความเห็นวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยัญที่บูชาแล้วไม่มีผล การบวงสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมดี กรรมชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี คุณมารดาไม่มี บิดาไม่มี สัตว์ทั้งหลายที่เกิดผุดขึ้นไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กระทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกหน้า ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนผู้อื่นให้รู้ตามไม่มีในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้มิใช่ขณะ นี้มิใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่6อีกประการหนึ่ง ตถาคตอุบัติขึ้นในโลก เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมอันพระผู้มีพระภาค ย่อมทรงแสดง นำความสงบมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพาน ให้ถึงการตรัสรู้ อันพระสุคตเจ้าประกาศแล้ว แต่บุคคลนี้กลับมาเกิดในมัชฌิมชนบท แต่เขามีปัญญาสาม บ้าใบ้ ไม่สามารถรู้อรรถแห่งสุภาษิตและทุพภาษิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้มิใช่ขณะ มิใช่สมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่7อีกประการหนึ่ง ตถาคตอุบัติแล้วในโลก เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม ธรรมอันนำความสงบมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพาน ให้ถึงการตรัสรู้ อันพระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้ว แต่พระผู้มีพระภาคมิได้แสดงถึงบุคคลผู้นี้จะเกิดในมัชฌิมชนบท และมีปัญญาไม่บ้าใบ้ ทั้งสามารถจะรู้อรรถแห่งสุภาษิต และทุพภาษิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้มิใช่ขณะ มิใช่สมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่8ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การอันมิใช่ขณะ มิใช่สมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์8ประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนขณะและสมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ มีประการเดียว ประการเดียวเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมอันตถาคตทรงแสดงเป็นธรรมนำความสงบมาให้ เป็นไปเพื่อปรินิพพาน ให้ถึงการตรัสรู้พระสุคตเจ้าได้ทรงประกาศแล้ว และบุคคลนี้เกิดในมัชฌิมชนบท ทั้งมีปัญญาไม่บ้าใบ้ สามารถเพื่อจะรู้อรรถแห่งสุภาษิตและทุพภาษิตได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นขณะและสมัย ในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ประการเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้แล้ว ได้ตรัสพระคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ชนเหล่าใดได้เกิดในมนุษย์โลกแล้วแต่ไม่ได้เวลาในพระสัทธรรม ที่พระตถาคตทรงแสดงแล้ว ชนเหล่านั้นชื่อว่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป เวลาที่เสียไปนั้น คนเป็นอันมากกล่าวว่าทำอันตรายแก่บุคคล เป็นบางครั้งบางคราวพระตถาคตจึงจะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกการที่พระตถาคตเสด็จอุบัติขึ้นในโลกหนึ่ง การได้กำเนิดเป็นมนุษย์หนึ่ง การแสดงพระสัทธรรมหนึ่ง ที่จะพร้อมกันได้ทั้งหมดหาได้ยากในโลก บุคคลผู้หวังประโยชน์จึงควรพยายาม ในการดังกล่าวมานั้น ตนจะพึงรู้แจ้งพระสัทธรรมได้อย่างไร เวลาอย่าล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเสีย เพราะบุคคลที่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป ย่อมจะเบียดเสียดเศร้าโศกกันอยู่ในนรก หากว่าเขาทำความเที่ยงตรงแห่งพระสัทธรรม คืออริยมรรคให้ถึงพร้อมในโลกนี้ไม่ได้ ชื่อว่าทำให้ประโยชน์ล่วงเลยไปแล้ว จะเดือดร้อนสิ้นกาลนาน เหมือนพ่อค้าผู้ปล่อยให้ประโยชน์ล่วงไป เดือดร้อนอยู่ฉะนั้น คนที่ถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้ พลาดจากพระสัทธรรมเสียแล้ว จะเสวยแต่สังสารวัฏคือชาติและมรณะสิ้นกาลนาน ส่วนชนเหล่าใด ได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว เมื่อพระตถาคตประกาศพระสัทธรรมแล้ว ได้ทำแล้ว จะทำหรือทำตามอยู่ ซึ่งพระดำรัสของพระศาสดา ชนเหล่านั้นชื่อว่าได้ประสบขณะ คือการประพฤติพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมในโลก ชนเหล่าใดดำเนินไปตามหนทางที่พระตถาคตทรงประกาศแล้ว ระวังอยู่ในสังวรที่พระตถาคตผู้มีจักษุผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงแล้ว มีสติทุกเมื่อตัดอนุสัยทั้งปวงอันแล่นไปตามกระแสแห่งบ่วงมารอยู่ ชนเหล่านั้นแลชื่อว่าบรรลุความสิ้นอาสวะ ถึงฝั่งในโลกแล้ว